มาตึ้งกิดแลยตามเนี่ยปลู้ยังเอินน่องก็ก็มากไอยบาดหลวงก็ก็มากเลยจีบนีิเว้นยิ้มปากว่ำมาสักเสียงแล้วคุณแกนคุณชายอันว่าน้องมีลายไหมน้องต้นนี้อันว่าโลกขึ้นนายจ้องลายไม่ได้ลิดเที่ยววะปลู้ยังเอินน่องงยาปิดบาดแสดงว่าวันนี้ข้าเดินทางจะต้องกับ ทีนี้กาจะไปจีบผู้หญิงอาทิดาตั้งสองว่ายัางไงดีอ่ะคำแรกติเจอหน้าน้องพูดเลยครับนองพูดเลยว่านองกับอาทิดาเจ้ากับบดีปีมีความรักเต็มหัวใจที่จะมาบอกไว้นองให้นอง,นนองเอาตุ้มวัตติกมาใส่ความรักนี้จอป้าแไวนด,ดีแล้วพาไปใส่จองคริสถ้านองต้องการใจความรักนี้วันไหนเ,เตร์ป้าไปเจนา้าความรักมันมู่ร่ามจันเด้อแรงมากคนยิ่งไม่ชอบเจ้าคุณคนใช้จะไม่ดีแรงมากการรมดีคนยิ่งเกลียด คนยิงจะไม่นีจอบแรงสั้นๆจีบหายนี่จีบยิงก้าวไปแค่ท่าแล้วคิดเด็ดท่าแบบปลู้ยั่งเงินนองไปนั่งไอ้พ่อนไอตัวคุยจารณ์หรอเปล่าเราไปอะไรนะเราจะทองไม่ไปกับข้าหรอน้องกระจนสักเดินแต่งกับปุ๊บอยู่นี่ว่าอย่าไปไปอยู่ไม่กับพี่บ่าวจะได้น้องเจ้ามา ได,ได้โดูด้วยนุกละบานเดียวกันมันตามมาตันและเพราะมันรู้อยู่รู้ว่าเล่มเต่าไหนว่าคมแค่ไหนที่มันถืออยู่เชียงข้าวใต้ถอยสอยข้าวลกคูเลือดเลยดังพูเดอ้อคนณบ้านเรา เฮ้ยนอเป้าโดนยาไอไ้นิมนน่มนนป็นนิ่งมันนิ่งอีเพลทนี้ก็เหมือนเวลากับพวกหิงต้องไงมากเกินมันละกับจูได้นะมันพอได้ดีป้วยปพอได้ดีป้วยเมียกูจะอยุดด้วยเผื่อชีพกูไม่ไหวหรอก ตีนี้โยมันโตมากูเพื่อนอย่างจีบเล้วมึงอยากกินวะกูเลิมนะกูเอาหน่อยไปล่าอย่าอย่างไงอย่าใส่อย่างไรไม่เก่งงเมมกูก็อย่านึกาว้รถอยากึินมานี่อยากฉันฉันเลยไม่ต้องจัน ทั้งระบบได้คันหุ่นนี้นะเครื่องเพชรโรยนี่มึงเป็นใครเดมาจิบแมงหัวคุนราเงี้ยขุว่ามึงชื่อได้ที่รงโก้ว้มาเชื่อได้าวอายอายอคาับแาวอา้าววบายอ้รับ้าวอ้าวกวอวอวอ้ มึงโรยเงินว่าคนมันคูนในตุลาดนี่ใครไม่รู้จักฮะมึงชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อเตงครับเตเตงกันคูนั่กคูใครกูยืมกนได้ดิกูก็ไอ้ล็อตเราดือนี่นะยืมช่อถูยืมการไปชื่อเรื่อก็ไม่ได้ชื่อเตงครับ pocket it yeah. man